ทุกคน วันนี้มาทำหมกไข่มดแดง ที่ลำปางนะเพื่อนๆ ไม่มีใครเข้ามาเลยอะ เป็นการลองเทสไลฟ์สดดูนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะว่าวิธีการมันทำยังไง เดี๋ยวลงโพสต์คลิปสั้นๆให้ดูนะ เนี่ย ตอนนี้ก็ดูเตาไปก่อน ซึ้งนึ่งไข่มดแดง ไฟแรงมากเพื่อนๆ อากาศก็ร้อนเหมือนไฟเลย อยากจะเปิดให้ดูข้างในจัง เปิดให้ดู ไฟแรงมาก นี่มีห้าห่อ แม่ทำไว้ แทม ปิดไว้ก่อน เว้ย เดี๋ยวก็สุกแล้ว เว้ย เว้ย จะได้กินไหม เออ โอเค แค่นี้ก่อนนะ มาไลฟ์สั้นๆ แล้วมันออกตรงไหนอะ แต่มันหยุดไลฟ์ตรงไหน <laughs> เออ ทุกคนมันหยุดไลฟ์ตรงไหนอะ เฮ้ย บ้าบอ หยุดไลฟ์ตรงไหนเนี่ย ชึบ